สวัสดีค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะแพทหายไปหลายวันเหมือนกันเนาะเพราะว่าแพทป่วย <laughs> ไม่ใช่อะไรเลยทำหน้าที่นี้เนี่ยทำเป็นหมอดูเนี่ยมันไม่จริงๆไม่ใช่ง่ายนะเพื่อนๆแพทก็งงเหมือนกันว่าโอ้โหแบบ พอเข้ามาอยู่ในวงการนี้แบบเต็มๆตัวแล้วก็รู้สึกว่าโดนพลังงานลบโดนอะไรอย่างเงี้ยจากคนนู้นคนนี้เยอะแยะมากมายก็เลยต้องขอไปรักษาตัวจริงๆแล้วคือเข้าห้องฉุกเฉินเลยไม่ใช่ว่ารักษาตัวอย่างเดียวเข้าห้องฉุกเฉินไปหลายรอบมากเดือนนี้เดือนเดียวเนี่ยแพทเข้าไป3รอบอะเพื่อนแบบ แอบแบบตกใจเหมือนกันนะว่าโอ้โหเยอะขนาดนี้เลยเหรอโอเคค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้แพทจะใช้ไพ่ Witch Garden นะคะตัว Witch Garden เป็นตัวที่เอามาดูให้ในวันนี้นะคะเพื่อนโอเค อย่าลืมนะคะใครที่ต้องการจุดเทียนมหามงคลเนี่ยวันที่27มิถุนายนนี้แล้วนะคะก็คือวันศุกร์หน้านะคะ ใช่วันศุกร์ที่จะถึงนี้แล้วสิโอ้ my god เร็วมาก แพทเป็นภูมิแพ้ด้วยอะไรด้วยต้องขอโทษมากเลยแบบเยอะ วันศุกร์ที่27นี้จะเป็นการจุดเทียนแล้วดังนั้นเนี่ยติดต่อกันเข้ามาเยอะๆก่อนวันที่27ก็คือวันที่26นะคะโอเคเพื่อนๆเพราะว่าฤกษ์นี้เป็นฤกษ์ที่ดีอีกฤกษ์หนึ่งแล้วก็เป็นเหมือนช่วงนี้มันเป็นพลังงานของดาวMars เนอะดาวอะไรดาวอังคาร คือแพทจะพูดถึงบ่อยๆแล้วก็จะบอกลูกดวงที่เข้ามาดูด้วยกันแล้วก็หลายๆคนว่าต้องระวังนะช่วงนี้เพราะว่าเรามันเป็นดาวแห่งการปะทะเป็นดาวแห่งเหมือนกับ เขาชอบให้คนปะทะกันดูสิอเมริกาต่างประเทศนานาชาติอะไรก็เอากันใหญ่เลยนะคะแพทก็อยากให้ทุกคน ใจเย็นๆแล้วก็อย่าปะทะกับใครนะคะ นะช่วงนี้ก็ใจเย็นกันนะคะ การดูดวงเนี่ยเราจะต้องอยู่เหนือดวงเนาะแพทจะบอกเสมอว่าก็ต้องอยู่เหนือดวงแปลว่าอะไรแปลว่าไม่ใช่ดูดวงแล้วทำให้กลุ้มใจแต่การดูดวงเนี่ยทำให้เราเหมือนกับตั้งรับเรียนรู้ที่จะตั้งรับว่าโอเค ถ้าแม่หมอเนี่ยบอกว่าโอเคจะเจออย่างนี้อย่างนี้เราจะตั้งรับยังไงให้เป็นให้ฉลาดนะคะอันนั้นคือคนที่อยู่เหนือดวงและเป็นคนที่ฉลาดในการดูดวงเนาะ โอเคเพื่อนๆวันที่27นี้อย่าลืมนะคะแล้วถ้า ใครที่สนใจทั้งเครือเขาหลงและว่านดอกทองทั้งความรักที่สุดปังเอาคนเก่ากลับมาหรือเอาคนใหม่ๆเลยคนเก่าไม่เอาแล้วเอาไปทิ้ง หรือว่าเครือเขาหลงตัวนี้เพื่อความสำเร็จเรื่อง เงินทอง เรื่องโปรเจกต์ใหญ่ เรื่องของเงินเดือนขึ้น นี่ต้องตัวนี้ ดึงลูกค้าต้องตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็มีน้ำหอมพระแม่รัศมี ทั้งสองกลิ่น กลิ่นกุหลาบและกลิ่นมะลิ นี่มันจะเป็นสี กลิ่นกุหลาบจะออกเป็นน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะคะ แล้วกลิ่นมะลินี่จะออกเหลืองๆนิดนึง ทั้งสองอันนี้มีพุทธคุณในการทำเมตตามหาเสน่ห์อย่างมากเลย ก็เลยเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆกันทุกคนนะคะ แค่ขวดละ 299 บาทรวมค่าส่งแล้ว ว้ายถูกมาก โอเค แล้วก็ทำพิธีมาจากประเทศอินเดียด้วยนะคะ อย่าลืมก็ถ้าใครสนใจ สินค้ามากมายนะคะ แล้วก็ลิปสาลิกาลิ้นทอง ถ้าใครชอบออกกล้อง ออกไปหาลูกค้าเป็นเซลล์ต้องตัวนี้เลยนะคะ เพื่อนๆมีแผ่นทองข้างในด้วยสวยงามมากๆ โอเค แล้วก็หอมมากๆด้วยนะจ๊ะ โอเคค่ะเพื่อนมาดู พลังงานวันนี้กันดีกว่าว่าเป็นพลังงานแบบไหน วันนี้ Witch Garden จะบอกอะไรกับแพทคะ มาดูเลย มีความคลุมเครือในความสัมพันธ์ แพทว่า เป็นแนวกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เป็นแนวที่แบบ ยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี ยังมีความคลุมเครือ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่ใครบางคนยังปกปิดบางสิ่งบางอย่างจากคุณ หรือคุณปกปิดสิ่งบางใดบางสิ่งบางอย่างจากใครบางคนก็ได้นะเพื่อนๆ ช่วงนี้แพทว่าจะมีการเงินที่ดีนะคะเพื่อน เป็นคนที่มาดูเนี่ยจะมีการเงินที่ดีขึ้น เรื่องเงินเนี่ยโอเค ไม่ได้แย่ คุณจะสามารถหมุนได้ คุณจะสามารถเนี่ย แพทว่าคุณหมุนได้ คุณเอาอยู่เป็น temperance คุณเอาอยู่ได้กับหลายๆเรื่องนะ รวมทั้งความรักด้วย เรื่องทั้งความรัก เรื่องทั้งอะไรเนี่ย เอาอยู่หลายๆเรื่อง แม้ว่าจะโดนอะไรมามากมาย แม้ว่าจะเจออะไรมามากมายก็ตาม แพทว่าคนของคุณเนี่ย นิ่งๆใส่คุณ นิ่งๆ คือแต่ก่อนเป็นคนดีมากเลยนะ ตอนที่เข้าหาคุณ ตอนที่ เหมือนกับตอนที่เขาเข้าหาคุณ ตอนที่เข้ามาแรกๆ อาจจะเป็นช่วงโปรโมชั่นหรือเปล่า เขาจะดีมากๆเลย แต่ว่าช่วงนี้เริ่มทำไมนิ่งไป ทำไมเงียบไป คุณรู้สึกเซ็งๆ กับความสัมพันธ์แบบนี้ คุณรู้สึกเหนื่อย คุณรู้สึกเซ็ง คุณรู้สึกว่าแบบ ไม่อยากไปต่อเลย กับความสัมพันธ์นี้ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ คุณจะมีคำถามประมาณนี้เข้ามาในใจ นะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตอะ คือ คือมันดูเหมือนจะดีนะ ในสายตาของคนข้างนอก แบบเป็น The World สามารถคุณคู่กรณีของคุณเนี่ยเป็นต่างชาติได้ หรือว่าเป็นคนที่ไปคนไทยไปทำงานต่างประเทศอะไรได้ แล้วก็หรือว่ามากับการสื่อสารก็ได้ ต้องคุยกันทางออนไลน์อย่างนี้ก็ได้ จริงๆคุณเป็น The Star นะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่โดดเด่นในสายงานสายอาชีพ บางคนสวยเลยแหละ หล่อกำลังสุดเลิศ สุดปัง คุณมีพร้อมทุกอย่างแล้วอะ นอกจากเรื่องของความรัก ความผูกพัน สัญญาบางอย่างที่คุณทำ บางทีอะแพทอะ คนถามแพทเนาะ ว่าแพทอ่านด้วยไพ่อย่างเดียวหรือเปล่า แพทก็อ่านด้วยไพ่แหละ 199% นะ แต่ว่ามันก็มีส่วนหนึ่งมากๆเลยที่แพทจะต้องใช้พลังจิตในการดูนะคะ ถามว่ามีไหมตรงนั้นก็นิดหนึ่งมันก็เป็นส่วนใหญ่เลยอะค่ะ โอเค แพทว่าตอนนี้คุณสองคนน่ะเงียบใส่กัน เขาก็นิ่งมาก คุณก็นิ่งใส่ คุณก็ แพทมีความรู้สึกว่าคุณไม่รู้ว่าจะจับทางเขายังไงดีกว่า คือเหมือนกับ อ้าว เขานิ่งมา เขาทำไมนิ่งไปเลย อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็ไม่รู้ว่า คุณต้องควรจะทำยังไงดี ก็เลยนิ่งกันไปทั้งคู่ และชอบมาถามแพทนะ ว่าถ้าเรานิ่งไปเลยเนี่ย นิ่งไปเลย เขาจะตามคุณไหม เขาจะกลับเข้ามาหาคุณไหม ยากนิดหนึ่งนะ คนคนนี้ มีความยากนิดหนึ่ง เพราะว่าคนคนนี้ โอ้ สไปซี่อีกแล้วคู่นี้ เป็นไปได้ว่าคนของคุณมีคนที่สาม มีมือที่สาม ที่เป็นคนที่ร้ายๆด้วยนะ มือที่สามของคุณไม่ใช่คนที่น่ารัก บอกอย่างนี้ดีกว่า เป็นคนที่ออกจะร้ายๆ ออกจะไม่ปล่อยมือ แต่ว่าคนของคุณเขาก็ไม่ใช่แค่มีมือที่สามอย่างเดียวนะ เขามีตัวเลือกตัวช้อยเยอะแยะมากมาย คนนี้เป็นคนที่ชอบคุยกับหลายๆคนหรือเปล่าคะ คุยกับคนหลายๆคน ชอบแบบคนนั้นก็พี่ คนนี้ก็น้อง คนนั้นก็แบบเพื่อนที่ทำงาน อะไรอย่างเงี้ย จะมีข้ออ้างประมาณนี้มาให้คุณเสมอๆ คนนี้เขากำลังแบบ enjoy นิดนึงเนาะ ต้องบอกตรงๆนะคะ เขาค่อนข้าง enjoy กับ choice ของเขาตรงนี้ เขาคิดว่าเขาทำถูก เขาทำถูกต้อง เขาไปเลือกสิ่งที่ถูกต้อง เขาค่อนข้างจะหลงระเริงไปกับความ สนุกสนานอะไรพวกเนี้ย คนคนนี้เหมือนถ้าใครมาอวยเขาอะไรมาดีๆใส่เขานี่เขาจะชอบไปทางนี้ได้ง่ายๆเลยนะเขาจะไปกับอะไรพวกเนี้ยได้ง่ายๆเลยไปถ้าใครเนี่ยแพทคิดว่าเขามีคนมา ชอบเขาด้วย มาชอบมาดึงมายื้อ เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะเนี่ย โอ้ยตัวช้อยเยอะคนของคุณเนี่ยบอกได้เลยไม่ใช่มีคนแค่คนเดียวด้วย มีอีกเยอะแต่คุณก็เป็น Empress เนาะคุณเป็นคนที่ให้อภัยจังเลยอะ แพทว่าคุณให้อภัยจนเหนื่อยแล้วเหมือนกันนะตอนนี้เริ่มสองจิตสองใจแล้วว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณอยากจะให้เขากลับเข้ามาดีไหมเพราะว่าจริงๆแล้วคุณก็เริ่มไม่ไหวแล้วนะ กับความสัมพันธ์นี้ ไหวไหมเพื่อน คุณเริ่มไปแบบโฟกัสเรื่องการงานการเงินการเศรษฐกิจของคุณละพอคุณเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยช่วงเนี้ยดวงการเงินเริ่มขึ้น <chuckles> เพื่อนๆการเงินเริ่มขึ้นนะคะเพื่อนๆก็เลยแบบว่าอยากไปโฟกัสด้านนี้เนาะมากขึ้นมาแล้วนะ แล้วเขาก็หยิ่งใส่คุณเหลือเกิน เขาหยิ่งใส่คุณมากๆจนคุณเริ่มจะไม่ไหวกับพฤติกรรมของเขาแล้วจะเอายังไงจะเป็นยังไงคือคุณปล่อยแล้วอะปล่อยให้มันเป็นตามเวรตามกรรมเลยคือถ้าเขาจะกลับมาถ้าเราเป็นคู่กันคุณก็คนคนนี้จะกลับมาคุณคิดอย่างนี้เลยนะแต่ถ้าไม่ใช่คู่กันเนี่ยก็เลยตามเลยแล้วกันเนี่ยคุณปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาให้มันเป็นเรื่องของเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่เหมือนตัดกันไม่ค่อยขาดเพราะว่ามันเป็นครอบเป็นครัวกันแล้วหรือว่าอาจจะ ถ้ายังไม่เป็นไปได้ถ้ามีลูกแล้วมีครอบครัวกันแบบจริงจังเลยหรือว่าเป็นประเภทแบบว่าย้ายเข้าไปอยู่คบกันมา5ปีอยู่บ้านเดียวกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยแพทก็นับเป็นคนในครอบครัวเหมือนกันเนาะฝรั่งเขาจะมีคำคำหนึ่งนะเขาจะ ที่ต่างประเทศเขาจะเรียกว่า common law เนาะถ้าอยู่ด้วยกันเกิน3ปีเนี่ยเท่ากับคล้ายกับแต่งงานละ เขาจะมีสิทธิ์มีเสียงเหมือนกับคนที่แต่งงานเลย โอเค ตอนนี้คุณเริ่มมาอยู่กับตัวเองได้คุณเริ่ม บางคนเข้าสายมู <chuckles> บางคนเริ่มเข้าสายมูบางคนเริ่มแบบว่า ทำใจได้บางคนชอบมานั่งสมาธิอะไรเป็นไปได้มากๆเลยนะคะช่วงนี้คุณไปโฟกัสด้านประสบความสำเร็จด้านอื่นๆในชีวิตแล้วดวงก็ดีด้วยแพทว่าคุณมาถูกทางแล้วนะถ้าเกิดคุณแบบ ไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินเนี่ยช่วงเนี้ยเป๊ะเลยเพราะว่าคนคนนี้ปล่อยเขาไปเถอะค่ะ เดี๋ยวเขาก็กลับมา มันเป็นถามว่าเป็นแพทย์ว่าคุณเป็นคนที่ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย LGBTQ ได้หมดเลยนะแพทย์ถึงจะเรียกแบบคู่กรณีของคุณแล้วก็คุณอะไรเงี้ย แพทย์ว่าคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนฉลาดเลือกคุณเป็นคนฉลาดเลือกให้กับชีวิตของตัวเองแต่บางทีคุณอาจจะมาบอกว่าฉันโง่เรื่องเดียวก็คือเรื่องนี้อะไรอย่างนี้ก็เป็นได้แต่ว่าเรื่องอื่นนี่เก่งหมดนะเรื่องการงานคุณแบบ ทุกคนต้องมาหาคุณอ่ะคุณรู้สึกอึดอัดกับ เหตุการณ์ตอนนี้นะ คุณรู้สึกอึดอัดคุณรู้สึกว่ามัน ไปก็ไม่ได้เดินหน้าก็ไม่ได้เดินหลังก็ไม่ได้บางคนเนี่ยบางทีเขาก็มาดีคุณก็เหมือนเดินหน้าเขาก็เริ่มแฮปปี้ขึ้นแต่ก็มีเรื่องทะเลาะกันให้กลายเป็นว่าเดินถอยหลังอีก2ก้าวความสัมพันธ์มันคลาคาซังแล้วก็เป็นการที่นั่งอยู่จุดเดิมแล้วก็ถอยหน้าถอยหลังมันทำให้คุณเจ็บปวดกับความสัมพันธ์นี้ด้วยนะ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณให้แบบ 100% ละคือให้100มี100ให้150แล้วอ่ะ เขาจะมาเอาอะไรจากคุณอีกเพราะว่าคุณก็ไม่มีให้แล้วเหมือนกันใช่แพทมีความรู้สึกว่าคุณก็ให้เต็มที่รวมทั้งให้เงินให้ทองด้วยนะ การเงินการทองเนี่ยกลายเป็นว่าคุณน่ะมีโอกาสนะที่จะให้เขาแทนที่เขาจะให้คุณ แต่คุณยัง hang up เนอะคุณยังมีการแพทว่าตอนที่ทะเลาะกันเนี่ยเป็นไปได้ว่าแบบมีปากเสียงกันด้วยมีการพูดไม่ดีไม่ดีใส่กันมีการที่คุณพูดแบบ แรงๆใส่เขาเขาก็พูดแรงๆใส่คุณเนี่ยเป็นไปได้แล้วคำพูดเหล่านั้นนะมันจิกอยู่ในหัวใจของคุณเหลือเกินนี่ก็เป็นไปได้เหมือนกันแพทว่า ถึงว่าคุณจะไปทำอย่างอื่นเพื่อที่จะ move on เขาเรียกว่า move forward ดีกว่าในชีวิตมันก็ต้องใช้ชีวิตอะเนอะเพื่อนๆคือการที่เราต้องไปทำงานเราจะต้อง ไปรับส่งลูกหรือไปทำมาหากินหรือทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่คือคุณ move forward ในด้านชีวิตแต่ใจคุณจริงๆแล้วก็รออยู่ คนที่มาดูวันนี้แพทว่า เป็นพลังงานของการรอคอย แต่รอคอยแบบสิ้นหวังนิดนึง เหมือนกับว่ามาก็ได้ไม่มาก็ได้แล้วอะ แต่ระวังคนคนนี้จะมาเซอร์ไพรส์คุณนะ เขาจะมาเซอร์ไพรส์ในช่วงเวลาที่คุณไม่ได้คิดไม่ได้หวังแล้วคนคนนี้จะทำตัวแบบเนียนๆเข้ามาตีเนียนค่ะตีเนียนเก่งนะคนเนี้ยเขาจะแบบ มาเอางานเอาการมาพูดเอาเรื่องที่คุณปฏิเสธเขาไม่ได้ มาพูดอาจจะพูดเรื่องลูกอาจจะพูดเรื่องเงิน ระวังพวกมุกแบบนี้นะคะเพื่อนๆเตรียมตัวไว้ให้ดีนะพอแพทมีความรู้สึกว่า คุณอาจจะ เขาอาจจะกลับเข้ามาแล้วคุณไม่ได้ตั้งรับไงคุณตกใจ อาจจะมีการทะเลาะกันอีก เป็นไปได้นะ แพทอยากให้ใจเย็นๆถ้าเกิดเขามาเนี่ยลองไปนั่งคิดดูเนาะตอนนี้เนาะที่เขายังไม่มา ว่าถ้าเกิดเขามาวันหนึ่งเขาทักมา คุณจะทำอย่างไรกับเขา นะคะโอเคเดี๋ยวดูซิเนี่ยมันเป็นพลังงานแห่งการวนกลับอะของคนคนนี้บางคนบอกว่าอย่าวนกลับได้ไหม ไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่แพทว่าเดี๋ยวก็มีการวนกลับเข้ามาอย่าแพทไม่ได้หมายความว่านี่ฟังดีๆนะคะเพื่อนๆหลายคนบอกกลับมาคบกันเหรอไม่ไหวนะอะไรอย่างเงี้ย แพทไม่ได้หมายความว่ากลับมาคบกันนะ แต่บางคู่บางคนได้กลับมาคบกันแต่ว่าบางคนเนี่ย พลังงานแห่งการวนกลับนี่คือการให้กลับมาพูดมาเจรจากันมาพูดดีๆใส่กันอาจจะกลับมาจบ การเป็น จบสงครามอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็มาเป็นเพื่อนกันได้ไหม มาพูดให้มันรู้เรื่องกันได้ไหมอาจจะต้องมีเรื่องลูกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่จะต้องดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เขาอยากให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องทะเลาะกันไม่ต้องไม่มาพูดไม่ดีใส่กันขอให้เป็นแค่เพื่อนก็ได้หรือว่าขอให้เป็นคนรู้จักที่ไม่ต้องมาทะเลาะกันก็ได้ขอยังไงก็ได้เนี่ยโอ้คนคนนี้เขาก็ตั้งใจอยากมาจริงๆนะแต่แพทว่าคุณจะเงียบใส่เขาคุณจะนิ่งๆตีนิ่งละคราวเนี้ยแพทเป็นกำลังใจให้นะคู่เนี้ยมัน เหมือนกับ ขิงก็ราคาก็แรงบางคนก็แบบว่าคุณก็ไม่ยอมแล้วเหมือนกันเพราะถึงแม้ว่าคุณจะอธิแบบ ให้อภัยมานานมากมายแต่แพทคิดว่าคราวนี้คุณเริ่มนิ่งๆแล้วแล้วจะรอดูว่า เขาจะมาไม้ไหนอย่างนี้มากกว่านะคะโอเคถ้าชอบนะคะติดต่ออยากดูส่วนตัวก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะอันนี้เป็นพลังงานแรนดอมนะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ดังนั้นมีคนเป็นร้อยเป็นพันโอ้บางเป็นหมื่นนะคะ <laughs> เป็นหมื่นแต่ละคลิปนะคะเป็นหมื่นๆเข้ามาดูดังนั้นเนี่ยจะต้องคือมันต้องครอบคลุมเนาะแต่ถ้าใครอยากเข้ามาดูส่วนตัวเพราะคลิปของคุณเนี่ยเคสของคุณไม่เหมือนเคสของใครนะคะโอเคติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ